เครื่องยิงตะปูไร้สายก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่เพิ่มความสะดวกสบายในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างในสถานที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยิงตะปูไร้สายอีกตัวของ worcraft นะครับเป็นรุ่น CNS-S20LI ครับตัวนี้จะใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ 20 โวลต์ 4 แอมป์ของ worcraft นะครับในส่วนของ body ก็จะมีการโค้งเว้าให้รับกับมือนะครับแล้วก็มียางหุ้มกันลื่นมาในจุดที่เป็นมือจับด้วยครับโดยจะใส่ลูกยาวสูงสุดได้ที่ 32มิลลิเมตรนะครับจุดเด่นอีกอย่างของตัวนี้ก็คือ เราสามารถใส่ได้ทั้งลูกที่เป็นขาเดี่ยวแล้วก็ขาคู่ครับการใส่ลูกตะปู ถ้าเป็นขาเดี่ยวก็ให้เราใส่ชิดด้านล่างแบบนี้ได้เลยครับส่วนขาคู่ก็ให้เราใส่ชิดด้านบนครับใส่ให้ตรงกับร่องนะครับการปรับระดับให้ลูกตะปูจมมากจมน้อย ก็จะปรับหมุนด้านบนแบบนี้เลยครับจะมีเครื่องหมายบวกลบ ให้เราหมุนตามทิศทางของลูกศรได้เลย ส่วน safety ของตัวนี้นะครับก็คือต้องกดลิ้นด้านล่างให้จมก่อนนะครับถึงจะสามารถกดยิงได้ จะมีไฟและก็ยางหุ้มปลายมาเพื่อลดรอยจากการกระแทกเวลาที่เราใช้งานมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานดูครับ จริงๆผมก็ใช้มาสักพักแล้วละครับถือว่าโอเคเลยตัวนี้ ผมจะเริ่มยิงจากขาคู่ก่อนนะครับ ก็กดลงให้สุดจนไฟติดนะครับถึงจะกดยิงได้ ถ้าหัวตะปูมันไม่จมก็ให้เราเพิ่มกำลังเครื่องเข้าไปอีกนะครับ โดยหมุนตามเครื่องหมายบวกเลยครับ หรือจะค่อยๆ ปรับหาค่าก็ได้นะครับว่าเราต้องการให้จมลึกแค่ไหน จากนั้นก็มาต่อกันด้วยขาเดี่ยวครับ ตัวนี้ผมจะใช้ลูกตะปูที่ความยาว 30มิลลิเมตรนะครับ ก็ยิงง่ายเลยนะครับ ถ้าเป็นรอยแบบนี้ก็ให้เราปรับลดกำลังเครื่องลงอีกนิดนึงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นชิ้นงานจะเป็นรอยหรือลูกตะปูจะจมหรือไม่จมจะขึ้นอยู่กับชนิดของไม้ ความแข็งของไม้ และก็แรงกดของมือเราด้วยนะครับ ก็ต้องลองปรับตามหน้างานดูอีกทีครับ ส่วนจุดที่เด่นที่สุดของเครื่องยิงตะปูไร้สายก็คงหนีไม่พ้นความสะดวก เวลาที่นำไปใช้หน้างานหรือนอกสถานที่ครับ คือไม่ต้องต่อไฟไม่ต้องต่อปั๊มลมให้ยุ่งยากนะครับ ถือไปแค่ตัวเครื่องกับแบตก็พอครับ ก็เป็นอีกตัวที่น่าใช้นะครับสำหรับเครื่องยิงตะปูไร้สายของ worcraft ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ จริงๆ ผมมีทำคลิปของ worcraft ไปหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเป็นชิ้นงานขึ้นมา 1 ชิ้น โดยใช้เครื่องมือง่ายๆของ worcraft เดี๋ยวเอาไว้รอชมครับว่าชิ้นงานจะออกมาประมาณไหน